คนวันนี้หนูแหม่มจะลองมาทดสอบดูว่า มีคนเขาบอกว่าเอายาพาราใส่ เตารีดที่มันไหม้นะคะทุกคนนี่ เตารีดที่มันไหม้แบบนี้เขาบอกว่าให้เปิดไฟแรงๆแล้วเอายาพารามาทา แล้วมันจะหลุดออก เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันมันจะได้ผลอย่างที่พี่เขาว่าหรือเปล่าถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะคะทุกคนอันนี้ยาพาราสองเม็ด <laughs> ยาพาราสองเม็ดแล้วทีนี้เราจะมาเริ่มทำพิธีการ ทำการเลยนะคะเดี๋ยวจะเปิดไฟแรงสุดเลย ให้มันขึ้นเป็นสีนี่นะเป็นสีเหลือง สีแบบสีส้มอ่ะ คือแบบว่าอันนี้คือผ้าที่มันยังไม่แห้งนะคะ ผ้าที่มันไม่แห้งเดี๋ยวหนูแหม่มจะทดสอบดู แล้วเราจะต้องทำยังไง ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยทำเลยไม่เคยทำเลยจริงๆเขาบอกว่าให้เอายาพารามาใส่ แล้วมันจะได้ผลจริงหรือเปล่าดูมันขึ้นควันเลย มันขึ้นควัน ก็กลัวๆเหมือนกันนะเนี่ย มันจะได้ผลหรือเปล่าลองดูนะ แมวก็อย่ามาอยู่ใกล้สิแมวก็ดี เอา เอา ผ้าเราจะใช้ได้ไหมล่ะเนี่ย ไหนล่ะมันกระเด็นกระดอน <laughs> ยาพารา มันกระเด็นกระดอน เขาทำแบบนี้หรือว่าเขาเอาละลายน้ำก็ไม่รู้นะ ไม่รู้เลยอ่ะ เออ ผ้าเราจะ ไปอีกผืนหรือเปล่าเนี่ยลองทดสอบไม่ลองไม่รู้ มันก็ยังไม่ออกนะ มันก็ยังไม่ออก แต่ยาพารานี่ไปละ ยาพารานี่เริ่ม เริ่มดำแล้วค่ะทุกคน ดูยาพารา มันก็ออกอยู่นะแต่ว่ามันก็ต้องใช้เยอะๆมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ลองไม่รู้ ทดสอบดู ยาพาราก็ไปหลายไปแบบดำ ดำหมดแล้วยาพารา ก็เริ่มละลายไปหมดแล้ว แล้วที่สำคัญผ้าถุงเราก็เริ่มไปแล้วเหมือนกันเฮ้ย มันก็ออกอยู่นะออกอยู่ มันหลุดออกอยู่ มันได้ผลอยู่ค่ะ ได้ผลอยู่ แต่มันก็ต้องทำนานๆนี่เห็นไหมแผ่นที่มันติดอะมันหลุดออกมา หรือว่าเป็นผ้าถุงเราอะ เออออกได้ออกได้ ออกอยู่ค่ะออกอยู่ค่ะ เฮ้ยใครที่แบบว่าเตารีดมันอันนี้นะเตารีดมันไหม้นะทุกคนใช้ยาพาราได้ผลค่ะ โดยที่เราไม่ได้ไปละลายน้ำเลยนะ เราเอามารีดเลย มันได้ผลจริง ได้ผลตามที่ว่าอยู่เห็นไหมคะมันเริ่มหลุดออกแล้วอะ เราต้องรีดเดี๋ยวไปเอายาพารามาเพิ่ม เออ ได้ผลแฮะ เนี่ย เป็นความรู้ใหม่เลยนะ คือมันเป็นความรู้ใหม่เลยที่ไม่เคยทำมาก่อน แต่ก่อนก็เวลาเตารีดมันไหม้แบบเนี้ยก็จะเอาหัวหอมอะค่ะ มารีมามาถูถูมันก็ออก วิ่ดู มันเริ่มออกเยอะแล้วอะ มันต้องใช้ยาพาราหลายเม็ดอยู่นะเนี่ย เพราะว่ามันไหม้เยอะอะ เพราะว่ามันไหม้เยอะ เออ ได้ผลอยู่ ได้ผลอยู่ ลองเอาไปทำตามดูนะคะทุกคน นี่เห็นไหมของหนูแหม่ม เริ่มออกแล้วค่ะ เริ่มจะเป็นปกติแล้วเหลืออีกแค่นิดนิดหน่อยหน่อยๆ ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะได้ผล <laughs> ไม่อยากจะเชื่อในสายตาจริงๆเลยอะได้ผลชัวร์ ลองทำตามดูนะคะ นี่เห็นไหม ออกเยอะแล้วอะ คลิปนี้ก็เอามาฝากทุกคนนะคะสำหรับใครที่แบบว่าเตารีดมันไหม้เหมือนหนูแหม่มนะ เพราะว่า <laughs> หนูแหม่มเผลอวางไว้ในพื้นพื้นที่รีดผ้าแบบเนี้ย ไม่ถึงสองนาทีอะไหม้เลยค่ะทุกคน เพราะว่าไม่ได้เอาที่รองรีดแบบที่มันกันความร้อนได้เนาะ อันนั้นมันมันใช้การไม่ได้หนูแหม่มก็เลยเอาทิ้ง ทีนี้ก็เลยก็เลยแบบว่าเป็นที่รองรีดแบบเพียวๆแบบนี้มา แต่ก็ลืมวางวางไว้แช่ไว้อย่างเงี้ย มันก็เลยจัดการเราเลยนี่ เป็นรอยนี่เลย นี่ ยังเป็นรอยอยู่เลยค่ะทุกคนเมื่อวานนี้ คลิปนี้ก็เอาเคล็ดลับดีๆมาบอกต่อ ขอบคุณนะคะพี่ที่เอาคำความรู้ดีๆมาฝาก คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ